ผมเด็กชายต้นครับ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นเด็กเรียบร้อย ว่านอนสอนง่าย แต่ผมขี้แกล้งนะ โดยเฉพาะแกล้งเด็กผู้หญิง อิอิ
หนูเด็กหญิงยิ้มค่ะ เกิดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นเด็กจอมซนแสนแสบ ชอบเล่นทุกอย่างที่เด็กผู้ชายเล่น แฮ่
ชีวิตวัยเรียนของผมน่ะเหรอ ผมเรียนโรงเรียนเตรียมทหารสองปี แล้วก็ต่อด้วยเรียนโรงเรียนนายร้อยตำรวจสี่ปีครับผม
ยิ้มเรียนจบปริญญาตรีค่ะ สาขาการจัดการทรัพยากรมนุษย์ จากมหาวิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยนเรศวร
ตอนเรียนผมได้ทำกิจกรรมหลายอย่าง แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นกิจกรรมการฝึก หรือก็คือการลงโทษนั่นเอง เง้อ
ไม่ค่อยชอบทำกิจกรรมหรอกค่ะ อิอิ ชอบสังสรรค์กับเพื่อนๆมากกว่า ก็เพราะเป็นคนมนุษยสัมพันธ์ดี เลยทำให้มีเพื่อนๆ ทั้งในและนอกคณะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
พอเรียนจบแล้วผมก็ทำงานตัวเป็นเกลียวอยู่ที่กรุงเทพตั้งสองปีแน่ะ จากนั้นไปทำงานหัวเป็นน็อตที่นราธิวาสอีกสองปี
ยิ้มทำงานและเที่ยวอยู่ที่เชียงใหม่เป็นเวลาสองปีกว่าๆ จากนั้นก็ค่อยกลับมาช่วยธุรกิจของครอบครัว อยู่มาวันหนึ่ง ยิ้มต้องไปเป็นแบบให้เพื่อนถ่ายรูป แล้วก็ได้มาเจอต้น แล้วเราก็ปิ๊งกัน อิอิ
พอปิ๊งแล้วผมก็เลยเริ่มต้นศึกษานิสัยใจคอยิ้มอย่างจริงจังเลยครับ ก็เลยไปแอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับยิ้มจากเพื่อนของเขาเนี่ยแหละครับ และยิ่งได้รู้จักก็ยิ่งหลงรักครับ
หลังจากนั้นเราก็คุยกันมาตลอด ทางโทรศัพท์บ้าง เฟซไทม์บ้าง
แล้วเราสองคนก็ได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆด้วยกัน เพราะยิ้มชอบเที่ยวครับ ก็เลยได้ไปเที่ยวเป็นเพื่อนยิ้มอยู่บ่อยๆ อิอิ
แต่ความรักของเราก็มีอุปสรรค เพราะระยะทางที่ไกลกันครึ่งประเทศ และการทำงานที่อันตราย ทำให้ยิ้มเป็นห่วงต้นอยู่เสมอ
แต่ในที่สุดผมก็ได้ย้ายกลับมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ยุทธการขอแต่งงานของผมจึงเริ่มขึ้น แผนการก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากหรอกครับ แค่นัดยิ้มไปทานข้าว แล้วก็ขอแต่งงานแค่นี้เอง ง่ายๆ แต่ว่า มันผิดแผนครับ เพราะผมมัวแต่ยืนเลือกช่อดอกไม้จนเลยเวลานัดไปนานมาก
หายไปไหนเนี่ย เลยเวลานัดนานแล้วนะ เฮ้ย โมโหโมโห
ยิ้มขอโทษทีมาช้าไปหน่อยอย่าโกรธเขานะ
หายไปไหนมาตั้งนาน รู้ไหมเขามารอนานแล้ว
เขาขอโทษจริงๆนะอย่าโกรธเขาเลยนะโอ้โอ้โอ้
เขารอตั้งนาน นั่งหิวจนแสบท้องไปหมดแล้วเนี่ย
หิวเหรอหิวเหรองั้นมาสั่งอาหารกันนะเขาก็หิวเหมือนกัน
ไม่กินแล้ว เขาจะกลับ
ยิ้มเดี๋ยว นี่เขาให้ดอกไม้ คือเออ คือ แต่งงานกับเรานะ เขารักยิ้มรักมากๆและอยากแต่งงานกับยิ้มแต่งงานกับเรานะ
อืม แต่งก็แต่ง ต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน
เราสองคน ก็จะไม่มีทางปล่อยมือออกจากกันแน่นอน
ก็จะไม่มีทางปล่อยมือออกจากกันแน่นอน